คนรวยจะรวยขึ้น คนจนจะจนลง บางคนมีเยอะขยันขยันมากๆ ตื่นตีสี่ตีห้าแต่ทำไมยังไปไม่ถึงความสำเร็จ เพราะความรู้สึกในระหว่างการที่เขาทำงานมันไม่มีความสุข
อืม
พระคเนศไม่ได้ให้สิ่งที่เราขอ แต่ให้สิ่งที่เราเป็นและคู่ควร ถ้าตอนนี้คุณมีความสุขเหมือนกันอย่างที่อาจารย์พูด เศรษฐกิจปีนี้ โลกของเราปีนี้ คนรวยจะรวยขึ้น คนจนจะจนลง คนรวยกับคนจนไม่เกี่ยวกับฐานะ แต่เกี่ยวกับใจ รวยถ้าใจมีความสุขอาจารย์ถือว่าเขารวย ยิ่งเขามีความสุขในปัจจุบันมากเท่าไหร่เขาจะมั่งคั่งมากขึ้นไป ต่อให้คุณมีเงินเป็นล้นฟ้ามหาสมุทรเลย แต่ถ้าคุณไม่มีความสุขมันจะล่อยหลอและจนลงไปเรื่อยๆดังนั้นให้เราสำรวจใจปี
อืม
2568 เป็นปีมะเสงปีนี้พระสุธายังกำปนาสั่นสะเทือน แท้ที่จริงก็ให้กลับมาทบทวนดูว่าไอเราจะแหมเราจะโลภโมโทสันอยากได้อยากมีอยากเป็นไปทำไม บางคนทุกวันนี้โอ้อยากมาดูดวง อยากจะรู้โชคชะตาราศีจริงๆไม่ได้อยากดูดวงหรอก อยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะจะดีขึ้นเมื่อไหร่ แต่การที่เราจะดีขึ้นเมื่อไหร่ไม่ต้องรอให้สิ่งที่เราปรารถนาเป็นจริงสิ มีความสุขกับลมหายใจที่ยังเคลื่อนไหวเข้าออกอยู่